เอาฟิลเตอร์ดีกว่า <laughs> ฟิลเตอร์กบ อยู่ใส่น้อยไปนี่นะ
คงสิเบิดฮักกันคักน้อนาง จังทิ่มคนอยู่ข้างไปย่างนำเขาคนนั้น ทิ่มฮอดคำเคยเว้าคำที่เฮาเคยฝันทุกอย่างที่สร้างมานำกัน
สวัสดีครับ
กับพังลงจอ ห้องน้อยๆที่สองเฮาเคยอยู่
เอาอย่างอีกเนี่ย เอาตะเครื่องเดิม มาดามแชมมาตะเครื่องเดิมเด้อ ตอนนี้กำลังทำอาหารนะครับกับน้องสาวหล่า
กุญแจห้องที่เฮาเคยฟัง แต่งกันอายจำได้ทุก
บอว่าหัน
คนละดอกเก็บ
เธอหันสิ
ไว้อย่างดี แต่มามื้อนี้เธอสิทิ่มมันไป
เมนูวันนี้นะครับน้ำยาขนมจีนกะทิ
เสียงกุญแจดัง
ไก่นะครับฝีมือ
ปงลางปงลาง
ฝีมือจักรพันธ์ลำเพื่อนครับ
ปงลางปงลาง
กะทิแม่กะทิน้ำยากะทิ
เสียงกุญแจดังปงลาง
วันนี้มีเมนูน้ำยากะทิไก่นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเอาเสียงโลกนี้หน่อย
เจ้าทิม
ขอบคุณสำหรับ หอยแมงภู่จากพี่สาวนะครับพี่ไหมนะครับแล้วก็แตงโมลูกใหญ่ๆนะครับแล้วก็สั่งเกี๊ยวเกี๊ยวทอดนะครับเกี๊ยวทอดไอ้อุดหนุน อุดหนุนเอื้อยอยู่ตรงขามบ้านนี่แหละครับอุดหนุนเอื้อยแล้ว ผู้ใดอยากเป็นนั่นสปอนเซอร์ก็รับอยู่เด้อนะครับ ใครอยากให้เป็นสปอนเซอร์ในด้านไหนนะครับผมถือว่าซอยกันครับช่วงนี้ครับ
รถคันนี้วัยรุ่นกับบ่ขี่แม้แต่ถูกขี่ยากับบ่ขี่ไปจอดอยู่ทุ่งหน้าสามมือกับบนล่าง พูดแบบนี้ไม่ให้ฝนร้องด้วยนะ ให้ยายบ้าไง ไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ฝุ่น ไม่ใช่ฝุ่นเลย โอ้ยบักคนละเพลงแต่ยังว่าอยู่ห่วย กุญแจห้องที่เฮาเคย
น้องอ้วนไปน้องอ้วนไปอ่า
แบ่งกันอายจำ
ไปเห็นใบขับขี่พี่น้อง เอาเอามีดมา
ไว้อย่างดี
สวัสดีแม่เพลินครับแม่เพลินเดี๋ยวลูกโทรหาเด้อแม่เพลินเด้อนะครับ บูดได้มือแล้วแม่เพลิน ได้หยังกินน้อขนมจีนน้ำยาครับมื้อนี้ครับ บ่เมื่อยติลูก ม่วนเนาะแม่มันคนมักม่วนใจมันมักม่วน ใจมันมักม่วนมันก็บ่เมื่อยดอกเฮ็ดไปก็ได้เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องครับ มื้อนี้เฮ็ดฉากแล้วเฮ็ดฉากเวทีเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮ็ดแล้วตั้งตั้งมื้อวานล่ะก็เลยมีเวลานี่มาไลฟ์สดนั่งเฮ็ดกับข้าวนะครับเมนูแต่ละวันเอ้ยเมนูแต่ละ อี พี ที่บุ๊ทจัดชานเล้าบุ๊ทก็จะเป็นคนคิดนะครับ เป็นเมนูที่อาจจะบ่ได้รู้บูหวาแล้วก็ตามกำลังเฮาล่ะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเงินมีทองมาเฮ็ดสปอนเซอร์ในจุดนี้นะครับแต่ว่าก็ขอบคุณทีมงานบ้านบ้านแฟนคลับทีมงานบ้านแฟนคลับบ้านฮักแพงบ้าน เจ เค พี พี่น้องสู้ผู้ทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี แม่แม่พี่พี่เอื้อยเอื้อยไอ้ไอ้ พ่อพ่อซ้ายยิ่งนะครับที่ มอบรางวัลน้ำใจให้บูธในแต่ละ อี พี บูธก็สิบูธก็ได้เงินในส่วนนี้ล่ะมาเฮ็ด กับเขาวนะครับกับเขาวสู่ สู่ทีมงานนะครับผู้เพิ่นสิมาไลฟ์สดนะครับ ซ้ำเป็นงานหนึ่งผู้นี้พี่น้องซ้ำซ้ำซ้ำจ้างหมอลำงานหนึ่งเลยนะครับในการลงทุนนะครับในแต่ละ อี พี นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าสิเฮ็ดไปได้หลายส่ำใด นะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดไปได้โดนส่ำใดเพราะว่า กำลังเฮากะ เนาะพี่น้องก็จังว่าแหละเนาะแล้วก็ อยากเอาผู้นั้นผู้นี้มาหลักเอามาหลายคนล่ะพี่น้องแต่ว่า เฮาก็บ่มีค่าน้ำมันให้เพิ่นแล้วก็ นักดนตรีจังซี้ครับนักดนตรีทีมงานตากล้อง เครื่องเสียงคือบูธจ้างหมดเลยนะครับบูธบางตัวบูธจ้างหมดเลยนะครับแต่ว่าเพิ่นมาในใน ในราคาที่ ลำโพงก็เลื่อนย้ายมาเรื่อยๆย้ายดู อืมนะครับแรง เรียบๆนะครับเรียบๆ เรียบๆนะครับ ก็เรียบๆจัดเรียบๆนะครับบ่จัด เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะครับสำหรับซานเล้านะครับผม เจ ซี บ่ทันได้มาฮอด อืม มื้อแลงม่วนอย่างเดียวครับ ทีมงานเครื่องเสียงก็ดีอยู่อยู่บ้านเจ้าของเลยนะครับพี่แอปเปิลนะครับ ทุกครั้งนะครับมีถือว่าเป็นการจ้างเพิ่นหมดนะครับทุกครั้งจะมีการจ้างทุกทุกครั้งเลยนะครับนักดนตรีนะครับ แต่ว่าศิลปินนี่ท่านสิจ้างเพิ่นก็บ่ไหวนะครับก็เลยขอเป็นค่าน้ำมันนะครับส่งค่าน้ำมันเพิ่นผู้ละห้าผู้ละสิบไปนะครับแล้วแต่ อี พี ใดที่กำลังมีกำลังแรงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดแนวกินก่อนเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิอัพรูปให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด โอเคครับไปแล้วนะครับ